สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
<laughs> สะเดิดยบพะนะ
เปิดเพื่อนำคลิปเสียงดังนิดนึง
เปิด อิหยังเสียงดัง
เปิดเปิดฟังเพื่อนำพอหนู ฟังโทรศัพท์เพื่อนำ
อ๋อ
ให้คุณผู้ชมเบิ่ง
ได้ยินเสียงข่าวบ่ จ้ะ
จักแม่นข่าวจักแม่นหยัง เสียงโทรศัพท์ก็มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอยู่นี่
อัน แม่เริ่มได้แล้วไป
ได้แล้ว จมนิดนึง
<laughs> เอ่อ แม่สิถามอีหล่าว่า
ว่า
อีหล่ารู้จักคำว่าหงำบ่
งำ
หงำ
มันกัดง่ำวะ
หงำ บ่แม่น
ยังไงไม่รู้จัก
อ่า
ตัวเล็ก
ถ้ามีตัวเลือกว่าติ คำว่าหงำ
จ้ะ
ถ้าภาษาไทยกลางบ่ ตัวเลือกสิมีบ่ แม่สิมีตัวเลือกหยังให้หนูล่ะ ถ้าแม่จะบอกว่าสมมุติ สมมุติเนาะ คำว่าหงำนี่ใช้กับ ใช้กับแบบสมมุติว่า เราไปนำหมู่กันสองคนจั่งซี้ สมมุติหมู่เรา โอ๊ย จั่งซี้ว่า คือมาแต่งตัวหงำกันแท้ อิหยังจั่งซี้
มันแต่งตัวคือกันแท้
เขาแต่งตัวหงำเรา
มาแต่งตัวงามกว่าเราอะเกินเราแต่งตัวโอเวอร์เรา
ถูกแล้วเมื่อกี้
ใช่ไหมเกิน
เหมือนกับว่า บด
สวยกว่าเราอะ
บดบัง บดบังเรา หรือว่าเกินหน้าเกินตาเรา อะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
มันทำให้
ก็พูดไปง่ายๆถ้าสมมติเป็นวันเมื่อกี้แต่งตัวดีกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ดีกว่า เรา เราก็แต่งตัวดี
แต่เขาดีกว่าเราไงที่หนูหมายถึงอะ
<laughs> มันบดบัง
สวยกว่าเราอะไรแบบเนี้ย
คือคือบด บดบังรัศมีของเรา อะไรประมาณเนี้ย คำว่าหงำ ก็คือจั่งว่า โอ้ย ย่างไปนำกันสองคน เบิ่งดูสาว อั่น ที่หนึ่งหงำสาวที่สองหมด เพราะว่าหยัง
อืม
คนเหลียวไปเห็นแต่สาวที่หนึ่ง มองบ่เห็นสาวที่สอง
อือฮึ
เพราะว่าสาวคนแรกบดบังรัศมีของคนที่สองหมดเลย
อืม
ไม่ได้บอกว่าเขาสวยหรือเขาไม่สวยหรืออะไรนะ
อือฮึ
มัน มันเหมือนกับว่า มันมีอะไรที่โดดเด่นกว่าเพื่อนขึ้นมามันก็เลย
ใช่ มันเยอะกว่า
มันก็เลยหงำ หมายถึงเกินหน้าเกินตาอะไรประมาณเนี้ย
โอเค
เข้าใจบ่
เข้าใจ
เข้าใจแล้วไป
จ้ะ
แต่คำว่าหงำก็คือ
แต่งตัวอะไรเกินอะไรอะยาวโหดคำนั้นนะบทบังอะไรนี่แหละ
เออ เกินหน้าเกินตาหมายถึงบดบดบังบดบัง
เออพูดง่ายๆเกินหน้าเกินตา
บดบังคนอื่น บดบังรัศมี บดบังอะไรทุกอย่างของคนอื่นจั่งซี้ แม่นบ่ล่ะ
อือฮึ
เข้าใจแล้วไป
เข้าใจละ
เข้าใจแล้วจ้า
โอเค
หรือว่าบ่แน่เดะ ทางบ้านอื่นเพิ่นอาจจะบ่ได้มีความหมายคือเราก็ได้
อืม
เออ ทางภาคอื่น ทางจังหวัดอื่นน่ะ คำว่าหงำของเพิ่นน่ะ
มีความหมายอื่น
มีความหมายว่าหงำคือทางไทอุดรบ่ อีหล่าคิดว่าจั่งใด
มันก็น่าจะมีความแตกต่างนั่นแหละ เหมือนคำว่า ขนมหยังก็ขนมนางเล็ดก็เขาก็มีหลายคำคือกัน อิหยังจั่งซี้
อืม เหรอ
จ้า
ก็บ่รู้ต้องให้เพิ่นมาช่วยตอบ
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
แต่อีหล่าเข้าใจอยู่แม่นบ่คำว่าหงำเนี่ยเข้าใจเนาะ
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจ
ตอนนี้เข้าใจแล้วแม่นบ่
แม่นจ้ะ
โอเคจ้ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้ะ